สวัสดีจากสถานีรถไฟเมืองโลซานนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับ TGV นะครับ เข้าสู่มหานครเมืองหลวงปารีสนะครับ นี่นะครับ TGV จากสวิตเซอร์แลนด์เข้าปารีสนะครับ เราก็มาถึงสถานีรถไฟก่อนเวลานะครับ อย่ามาตรงเวลานะครับกำหนดการเดินทางวันนี้นะครับ โลซาน 13:45 นาทีแล้วก็ไปถึงปารีส ปารีสมีหลายสถานีรถไฟนะครับ ไปถึงปารีสที่สถานีรถไฟกาคลียงนะครับ ปารีสกาคลียงนะครับ ตอน 17:42 นาทีนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถไฟนะครับ เราก็มาดูกันเขาเขียนว่า Voiture นะครับ คือรถไฟโบกี้ขบวนนะครับที่ 15 แล้วก็ที่นั่งคือ 85 นะครับ เป็นชั้น 2 นะครับ แล้วก็เป็นข้างบนนะครับ ก็เป็นตั๋วราคาโปรโมชั่นนะครับ Promotion Europe นะครับ เป็นตั๋วราคาลดพิเศษนะครับ ไปกับปารีสในราคา 36 ยูโรนะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องจับโฟกัสนิดนึงนะครับ ก็ไปกลับในราคา 36 นะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นตั๋วที่ราคาถูกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนรถไฟ TGV กันนะครับ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบกันก่อนนะครับ ว่าตู้ไหนนะครับ เราก็เดินมาแล้ว จะขึ้นรถไฟแล้วก็ดูนะครับว่าอย่าต้องก้าวข้าม อย่าตกลงไปในรูนะครับ ชั้น 2 นะครับ แล้วก็ confirm อีกทีที่โบกี้ 15 นะครับโบกี้ 15 นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ พอก้าวขึ้นมาเราก็จะดูนะครับ หมายเลขรถไฟ1ถึง58 นะครับ หรือว่า 65 นะครับ ก็จะเป็นหมายเลข 85 ก็คืออยู่ข้างบนนะครับ ก็จะขึ้นชั้น 2 ไปเลย นี่เป็นห้องน้ำนะครับ เมื่อเข้ามาถึงมีเจลล้างมือเรียบร้อยนะครับ เราก็จะขึ้นบันไดชั้น 2 ไป ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าล้มนะครับก็ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของบาร์นะครับ ร้านอาหารเราสามารถมาดื่มกาแฟทานอะไรได้นะครับ ที่บาร์อาหารมีเรียบร้อยนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ไปปารีสนะครับ ซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่พอสมควรด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับสถานีโลซานแล้วก็ไปลงปลายทางที่สถานีปารีสนะครับ เดี๋ยวรอให้ท่านผู้โดยสารอีกคนนึงเข้าไปก่อนนะครับ ครับ ดูตั๋วอีกทีนึงนะครับ จับโฟกัสนิดนึง 82 นะครับ ถ้ามีกระเป๋าใบใหญ่ ก็สามารถเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับเวลามาคุยโทรศัพท์นะครับ ข้างในจะห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้ก็มาไว้กระเป๋าได้นะครับ เป็นชั้นที่2นะครับ ชั้น85นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ กดปุ่มก่อนเพื่อให้เปิด ก็มาถึงแล้วนะครับ เลขที่นั่ง 85 อันนี้ชั้น2มองไปเห็นวิว จากข้างบนนะครับของสถานีรถไฟนะครับ เป็นที่นั่งนะครับ ก็กว้างขวางพอสมควร มีที่ชาร์จแบตนะครับอยู่ตรงนี้ ถ้ามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ก็สามารถไว้ตรงนี้ได้นะครับ ทำไว้สำหรับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับ ที่นั่ง
Mesdames, Messieurs, bonjour. Vous êtes dans le TGV Lyria à destination de Paris-Gare de Lyon. Il desservira Genève, Bellegarde et Bourg-en-Bresse. Merci aux personnes accompagnant les voyageurs de bien vouloir descendre.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome on board this TGV Lyria to Paris Gare de Lyon, calling at Geneva, Bellegarde, and Bourg-en-Bresse.
เขาก็จะประกาศนะครับว่า รถไฟ TGV ของเราจะผ่านสถานีไหนบ้าง ก็คือจะผ่านที่เจนีวานะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีรถไฟ กาเดอลียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งกันนะครับ ข้างบนมีที่ใส่ของนะครับ แล้วก็มี ที่เปิดอันนี้นะครับ เผื่อจะทานอาหาร เขียนหนังสือทำงานต่างๆ ก็กว้างขวางดีนะครับ รองเท้าก็จะมีที่วางขาด้วยขออภัยนะครับ ที่เอาเท้าขึ้นมาก็จะมีที่วางขา นะครับ การพับโต๊ะ บนรถไฟ TGV นะครับ แต่ว่ารถไฟแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ไปทางใต้ก็ อีกแบบหนึ่ง ไปทางสายอื่นก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เป็นถังขยะนะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายด้วยความเร็วสูงนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเพื่อนๆที่จะเดินทางโดยสาร ข้ามประเทศนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวยุโรปแล้วก็มาเที่ยวระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ